สวัสดีครับ อัปเดตสถานการณ์ด่วนที่สุดจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้ 7 ธันวาคม 2568 ครับ เกิดเหตุปะทะเดือดขึ้นอีกครั้ง บริเวณฐานปฏิบัติการภูผาเหล็ก และพลาญหิน 8 ก้อน ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับ เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา 14:15 นาที รายงานระบุว่า หน่วยเฉพาะกิจที่ 1,000 ร.13 ของเรา ถูกกองกำลังฝ่ายตรงข้าม เปิดฉากยิงใส่ด้วยอาวุธปืนเล็กอย่างต่อเนื่อง แต่สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น เมื่อฝ่ายตรงข้ามยกระดับการโจมตี โดยการใช้ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง หรือปรส ยิงถล่มเข้ามาในพื้นที่ ทางด้าน แม่ทัพภาคที่ 2 ไม่รอช้าครับ สั่งการทันทีให้หน่วยเตรียมพร้อมรบเต็มรูปแบบ และให้ตอบโต้ตามกฎการปะทะ เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตของกำลังพล จากการปะทะครั้งนี้ เราได้รับรายงานความสูญเสียเบื้องต้น มีทหารกล้าของเราได้รับบาดเจ็บ2นายครับ นายแรกคือสิบเอกอนุชาติ เรือนคำ สังกัดป.6 พัน6ถูกยิงเข้าที่ขา และนายที่2พลทหารพรชัย จำปาจุม สังกัดร.6 พัน3รายนี้ถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกครับ แต่โชคดีมากที่มีเสื้อเกราะสามารถรับกระสุนไว้ได้ทำให้มีเพียงรอยฟกช้ำและอาการแน่นหน้าอกเท่านั้นครับ นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าอุปกรณ์ป้องกันชีวิตสำคัญแค่ไหน ล่าสุด เวลา 14:50 นาทีเสียงปืนได้สงบลงแล้วครับ การปะทะยุติลง แต่เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังสูงสุด ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสองนาย ถูกลำเลียงจากบก.โดนอาว เข้าสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และกำลังถูกส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์ครับ พวกเราขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารทุกนายที่ตรึงกำลังอยู่ที่แนวหน้า ขอให้สิบเอกอนุชาติ และพลทหารพรชัย ปลอดภัยและหายดีโดยเร็วครับ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อ เราจะเกาะติดและรายงานให้ทราบทันทีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ